สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสายอดี้และทางช่อง channel YouTube ฟุตบอลไทยสายอดี้รวมถึงช่องทาง TikTok ฟุตบอลไทยสายอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยกับผมยอดี้ประเสริฐมณีรชัย นักข่าวฟุตบอลไทยกันอีกเหมือนเช่นเคยนะฮะ อี พี นี้ฟุตบอลไทยสายยอดี้นะครับก็จะพาไปเกาะติดนะครับที่ความเคลื่อนไหวนะครับฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยชุดทำการแข่งขันฟุตซอลหญิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบหก หรือรายการ ASEAN Women's Futsal Championship สองพันยี่สิบหก นะครับซึ่งก็จะแข่งขันกันที่ศูนย์การค้า terminal 21 Korat จังหวัดนครราชสีมานะฮะล่าสุดนะครับทางโค้ชโอธนาธรสันทนาประสิทธิ์นะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตซอลหญิงไทยชุดนี้นะครับก็ได้ทำการประกาศรายชื่อ สิบสี่ นักฟุตซอลหญิงไทยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยก็ประกอบไปด้วย สิบสี่ รายชื่อดังนี้นะฮะเริ่มกันที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับประกอบไปด้วยศศิประภาสุขเสนหนึ่งละไทยสรหงส์ผู้เล่นแนวรับครับณัฐมนต์อาจกล้าพันวษากิ่งทองเพชรดาวล้วนแก้วต่อที่ผู้เล่นแนวรับและริมเส้นนะครับก็มีชื่อของลลิดาชิมพบุตรส่วนผู้เล่นริมเส้นนะครับก็มีชื่อของเจเจลาบุปผาแสงระวีมีขำสัติการทองดีแพรพลอยหัวใจเพชรอาริยาแซ่เตินขณะที่ตำแหน่งผู้เล่นหน้าเป้านะครับก็ประกอบไปด้วยดาริกาเพียรพายลุนสุชานาถนาคใหม่และเจนิสตานุนาบีนะครับโดยรายการนี้นะฮะฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยนะครับก็อยู่อันดับแปดของโลกนะครับอยู่ในกลุ่ม เอ ร่วมกับอินโดนีเซียอันดับสิบแปดของโลกและมาเลเซียอันดับยี่สิบเอ็ดของโลกนะครับซึ่งโปรแกรมของฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยนะฮะในรายการชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบหก นะครับรอบแบ่งกลุ่มก็มีโปรแกรมดังต่อไปนี้นะครับนัดแรกนะครับไทยจะพบกับอินโดนีเซียนะฮะวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนัดสองนะครับวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับมาเลเซียพบไทยเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับทุกนัดในการแข่งขันนะครับก็จะเล่นกันที่สนามเทอร์มินอลฮอลล์ศูนย์การค้า terminal 21 Korat นะครับจังหวัดนครราชสีมาซึ่งก็แฟนบอลไทยนะครับก็สามารถติดตามชมถ่ายทอดสดได้ทางแอปพลิเคชัน Truevisions now นะฮะซึ่งในรอบแบ่งกลุ่มนะครับก็จะคัดเอาแชมป์กลุ่มและรองแชมป์กลุ่มนะครับของทั้งสองกลุ่มผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปนะครับโดยรอบรองชนะเลิศนะครับก็จะเล่นกันในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ขณะที่รอบชิงชนะเลิศนะครับและรอบชิงอันดับสามก็จะแข่งขันกันในวันที่ สอง มีนาคมนะครับแฟนบอลชาวไทยก็มาร่วมชมร่วมเชียร์นะครับให้กำลังใจฟุตซอลหญิงไทยเราคว้าแชมป์อาเซียนในครั้งนี้ไปครองกันนะครับสำหรับวันนี้ฟุตบอลไทยสายยอดี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยสายยอดี้สวัสดีครับทีมชาติไทยลงแข่งแบบนี้แฟนบอลไทยพลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับเสื้อ Warrix Thailand National Football Team Jersey สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก นะครับจากอารยธรรมแห่งอโยธยาสู่เจอร์ซี่ทีมชาติไทยไม่ใช่เพียงชุดแข่งหากแต่คือสัญลักษณ์แห่งความภักดีเสียสละและพลังสามัคคีของแผ่นดินไทยในทุกช่วงเวลาที่ชาติไทยต้องการพลังหัวใจเป็นหนึ่งเดียวนะครับโดยวอลลิกนะครับก็มีให้เลือกถึงห้าโทนสีด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยสีน้ำเงินความเข้มแข็งและมั่นคง สีแดงพลังแห่งแสงตะวัน สีขาวความบริสุทธิ์และความหวัง สีเทาความสงบและสมดุล และสีเขียวนะครับ การเติบโตและความยั่งยืนนะครับ ทุกชุดแฟนบอลไทยก็สามารถไปชอบหาซื้อกันได้เลยนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ด้านซ้ายมือช่อง YouTube นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ